สาววัยรุ่นยังอาย เปิดอายุจริงเอมมี่มรกตเกินคาดทุกคน แม้จะลูกหนึ่งแล้วแต่สวยสะบัดแซบไม่มีเปลี่ยนสำหรับเอมมี่มรกตแสงทวีป เราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆกับการเป็นพิธีกรและพรีเซนเตอร์ต่างๆ โพสต์ภาพสวยๆ ให้ได้ชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอมี่มรกตและล่าสุดวันนี้ 1 กุมภาพันธ์ 67 เป็นวันเกิดของเธออายุ 40 ปีแล้ว โดยโพสต์ภาพสวยๆ ถ่ายแบบธีมวันเกิดพร้อมแคปชั่นระบุว่า สวัสดีเลข 4 0102 2024 เป็นตัวเลขที่กลัวมากที่สุดตั้งแต่เล็กจนโตเลข 4 จะเป็นเลขที่ไม่ชอบมากที่สุดเพราะความรู้สึกแก่อย่างเป็นทางการจนถึงวันนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลขที่ไม่อยากให้ถึงงอ แต่ในเมื่อเราหนีความจริงไม่ได้เราก็ต้องยอมรับ และทำให้ความหวั่นความกลัวนั้นก็กลายเป็นเรื่องที่ดีมันยังมีอีกหลายอย่างในชีวิตที่อยากจะทำอยากจะประสบความสำเร็จ และเราไม่ควรให้เพียงแค่ตัวเลขมาทำให้เราหมดกำลังใจเพราะฉะนั้นตั้งใจจะทำวันนี้ วันพรุ่งนี้ตลอดทั้งปีและตลอดไปให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือเรื่องราวใด ๆ ที่เข้ามาในชีวิตเราจะเรียนรู้ และให้ทุกอย่างเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับวันข้างหน้า นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้น
The best is yet to come #MoreNewEra.
ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้จำนวนมาก และต้องตะลึงกับอายุ 40 ปีแล้ว แต่สวยจนสาววัยรุ่นต้องอายเลยล่ะค่ะ